คั่วไหลลุงเออ คั่วไหล เอ๊ะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ปู่ย่าตายายโอ้ วันนี้ผัดไหล ผัดไหลลาว เครื่องปรุงก็มีดังนี้ ใบพลู หัวไช เครื่องแกงคั่ว กับเคย แล้วก็น้ำปลา มันหอย แล้วก็เครื่องปรุงรสนิดหน่อย ไปรับชมกันเลย ตั้งท่า อันดับแรกพี่น้องเออ ใส่ไหล ใส่ไหลไปก่อน ใส่วำลงไปเลย อันนี้ไม่รู้ว่าจะไร ถุงนี้หมดประโยชน์แล้ว Oh no! เทคนิคสำคัญที่ว่าทำให้รสชาติอาหารอร่อยนี่ เคาะท่าพี่น้องเออ วิธีการทำให้ไหลมีกลิ่นคาวน้อยที่สุด นี่เราใส่สมุนไพรไว้นะครับ หัวกระชาย ใส่ไว้ตอนผัดนะครับ ก่อนที่ไหลจะแห้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปหัวเทียมนี่ใส่วำลงไปเลย หยดน้ำมันไปสักนิดพี่น้อง นี่กระทะไม้พันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้อง เราจะได้หอมกลิ่นกระทะไม้ ทีนี้ตามด้วยเครื่องครับ เคยใส่วำลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำปลา คลุกวำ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 ไปเลยพี่น้อง แล้วก็มันหอย ใส่วำ หอมฟุ้งมันแล้วพี่น้องเอ้ย วู้ จุดเลยพี่น้อง อ้าย จุดใส่มือ อ้าย อ้าย จุดใส่มือแล้ว ทีนี้ใส่ใบพลูพี่น้อง ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่วำ ใส่วำไปเลย ใส่วำไปเลย อันนี้ใส่เสร็จก็ ซัดทุ่มให้เหม็น ทีนี้ลูกโดดพี่น้องเอ้ย น้อยลูกโดด ใส่วำมาแล้วครับ ใส่วำมาแล้วครับ มึงโยนให้ดี แต่โชดใส่กู ว่าแล้วนี่ว่าอย่าโยนให้ดี โอ้ ทีนี้ผัดให้เข้ากันพี่น้อง มาเลยเตี้ย หอม ความหอมนี่ไม่ต้องถามถึงพี่น้อง หอมคลักๆ ไม่แน่เดียน สุกแล้วพี่น้อง โอ้ เดียน ขึ้นมาเลยเดียน ใส่ถาด ใส่ถาด ตักใส่ถาด เฮ้ยยา พอทีสุดท้ายพี่น้อง ไอ้ยา ลังกาได้จะได้กอง ตะความอยู่แล้ว เฮ้อ ไม่รู้ เรายังเหลืออยู่ครันก่อน เดี๋ยวชิมกันเลยพี่น้อง หอมพี่น้อง หอมไปถึงดาวอังคารเลย ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วย ควันปูเลย อ๋อ นี่ เปิดก้อยก่อนพี่น้อง เปิดก้อยก่อน อ้าย กลิ่นจริงๆ พี่น้องเอ้ย อย่าว่าอย่าวาง ไอ้ช้อนพูนพี่น้องเอ้ย ลองถามพี่น้องว่าร้อนไหม ต่อเช้าหน้าว่าต้องกินข้าวต้ม โอ้โห อ้าย โอ้ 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 ว้าย เรียกว่าดังอากเลยพี่น้องเห้อ ป้าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ